อันนี้ผมขอวิพากษ์วิจารณ์นะที่มันแย่มากเลยคือคุณเปิดบอล
เออ
สี่สิบสอง ครั้งทั้งเกมอะ crossing ด้านข้างอะ
อืม โอ้โห
อืม
ความแม่นยำเก้าครั้ง
อ๋อ
ไอ้ที่ปัญหาด้านข้างเนี่ย
อืม
เขาต้องการอะไรเขาถึงลองแล้วเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะ
ไปมาอะไรเงี้ยเพราะว่าด้านข้างเขาไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บไง
พี่ธงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ บี จี ทำไมเป็นเป็น
เออคุย
ผลการแข่งขันเออ
เรื่อง บี จี หน่อย
เอาซะหน่อยซะหน่อย
ไม่ไม่จริงๆพี่ก็ดูแล้วมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เกมเกมที่แล้วแล้วสำหรับเทกุ
อืม
พี่มีความรู้สึกว่าเทกุ น่าจะอยู่ในช่วงของ สับสนแล้วก็กดดันอะไรบางอย่าง
อ่า
เออถึงขนาดต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นจาก สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็น สี่ สาม สาม
ใช่
แต่ไอ้ สี่ สาม สาม เขาอะก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิม
อืม
เออดูเหมือนว่าการปรับเปลี่ยนระบบเนี่ยน่าจะได้โจทย์ประมาณว่าเฮ้ย ตัวเราก็เยอะอะแต่ถึงเวลาจริงเนี่ยเวลาเล่นทำไมเล่นได้แค่เ
อืม
ครับ
ท่านี้
อ่าทำไมใช้ไม่ใช้ไม่ครบใช้ไม่ครบด้วยตัวที่มี
ลองแล้วมันก็ไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากวิธีการระบบหรือเปล่า
เออเออ อ่าฮะ
เออเทกุก็เลยปรับเปลี่ยนมาเล่น สี่ สาม สาม
เออ
พอเป็น สี่ สาม สาม ปุ๊บเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแล้วเกมที่เจอกับหนองบัว มันขี้เหร่ตรงไหนอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อ่ะพี่ก็ว่าไม่ได้ขี้เหร่
เอ่อโอกาสโอกาสดีกว่าทุกอย่างดีหมดแต่สิ่งที่ตอนเนี้ยอันนี้ผมขอวิพากษ์วิจารณ์นะท
เออ เออี่
มันแย่มากเลยคือคุณเปิดบอล สี่สิบสอง ครั้งทั้งเกมอะ crossing ด้านข้างอะ
อืม โอ้โห
อืม
ความแม่นยำเก้าครั้ง
อ๋อโอเค
อันนี้ผมมาดูสถิติมาไงผมได้บอกว่าสิ่งที่ต้องแก้โดดเลยคือว่าเฮ้ยการเปิดบอลนี่คือ คุณ
คือโอกาสเยอะ
มันกลายไปอะไรป่ะโอกาสเยอะแต่คุณภาพไม่ได้
ไม่ก่อให้เกิดอืม
นี่คือ ตะบี้ตะบันหรือเปล่า
อ่า
ถ้าตะ
อืม
ใช่ใช่
บี้ตะบันคืออะไรตันใช่ไหมหรือยังไงแล้วก็ที่พี่
อ่า
ตัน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 
ธงบอกสี่สามสาม เนี่ยมันกำลังจะดีแล้วเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่ง สี่สามสาม เอาฉัตรมงคลมาเล่นอ่ะ
อาจจะจำ
ไอตอนนั้นดีมันมีตัวรับแบบธรรมชาติ
ใช่แต่สมคนเจ็บไงล่าสุด
อืม
ก็เนี่ยพอเจ็บเสร็จปุ๊บอิรฟานเจ็บอีกกองหลังไม่มีอิร
อ่า
อืม
ฟานไงแล้วเดี๋ยวนี้จักรพันธ์โดนอีก
ใช่ อย่างนี้โดนใบแดงไปอีก
อ่าโดน
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกของจริง
อืม อืม
ใช่คราวนี้คุณต้องได้ใช้กับตัวที่ที่คุณจะ ไม่รู้ว่าอยากลองไม่อยากลองอ่ะแต่คราวนี้คุณจะได้เปลี่ยนทีมละ
เออ มันจำเป็นแล้วไฟบังคับแล้ว
เพราะกองหลังเนี่ยยังไงตูนเยสต้องยืนละใช่
ใช่
อืม
ไหมแต่คราวนี้ตูนเยสเจอกระชากกระชากหลายลูก
ใช่ใช่ เออหายเหมือนกันนะ
โอ้หนักเลยคือเขาอายุเยอะแล้วไงเปิดพื้นที่เยอะเหนื่อยอ่ะ
เออ ตอนนี้ บี จี ยังไม่ชนะเกมเยือนเลยนะสี่นัดเนี่ยเสมอสองแพ้สองนะ
โอ้โห
อืม
โอ้พี่ธงเกมเยือนนะบีจี
เครียดมากไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เออ
และเกมที่มีอยู่ในมือเนี่ยแข่งน้อยกว่ามันมันมันไม่ได้ไม่ได้การันตีแล้วว่าสามแต้มไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะเออจริง
แล้วก็เดี๋ยวต้องนั่งทำไอ้ไอ้สถิติตัวข้างของเขาพี่ธงเดี๋ยวต้องมานั่งทำจริงจังแล้ว
เออ
อืม
ผมว่าถ้าเกิดมาไล่ทำสถิติแล้วทำเป็นช่องให้เห็นเนี่ยเกมหนึ่งใช้ใครแล้วเรียงให้ดีอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
หรือไม่นั้นก็ทำริมเส้นแล้วก็ใส่ตัวเข้าไปอ่ะผมว่ามันจะเห็นชัดเลยนะ
เจจะทำใช่ไหม
ว่ามันไม่ซ้ำเลยผมคิดว่าผมจะทำ
เจมีเวลาเนี่ยเอาเวลาไหนทำเนี่ย
ไม่ผมผมให้น้องทำ
อ๋อโอเค
มีมีมีแล้ว
ไม่ดีเขาพูดอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าถ้าทำเสร็จส่งให้เขาด้วย
ไม่เป็นส่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูเอง
เออไม่น่าสนใจเรื่องนี้ไงเพราะว่าเราอยากรู้ความคิดเขาเดี๋ยวว่าจะถามเหมือนกันว่าไอ้ที่ไอ้ที่ปัญหาด้านข้างเนี่ย
<laughs> อืม
เขาต้องการอะไรเขาถึงลองแล้วเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะ
ไปมาอะไรเงี้ยเพราะว่าด้านข้างเขาไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บไงไอ้ตรงกลางเนี่ยมีปัญหาบ้างใช่ไหมแต่ไอ้ไอ้เนี้ย
อืม
เขาเปลี่ยนไม่หยุดเลยนะ
แต่วัน อาทิตย์ก่อนพี่ธงเพิ่งจะชมเจริญศักดิ์ บอกว่าลงลงล็อกในในหมากนี้นะ
ลงล็อกในหมากนี้
เออแต่กลาย
ลงล็อกในหมากนี้
กลายไปกลายมาเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม เราก็ไม่รู้ว่าปัญหาภายในมันคืออะไร
เออ
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ
เอองั้นเราข้ามไปนะเรื่องนี้
ข้ามไม่รู้
ไว้เจพิสูจน์มาแล้วกันนะ
ใช่ ก็ต้องให้เขาไปตรวจภายใน
เจ
ภายในสโมสรเจ
เอาไม่ใช่ ก็ใช่ไง อ้าวแล้วพูดผิดตรงไหนอ่ะ
ต้องขึ้นขายอย่างป่ะ
เอาเนี่ยเราจะพูดก็ก็ลากไปตรงนี้อีก
ทำไม
มันจบตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
เออใช่ใช่
มันมันมาโป๊ตรงนี้อีกหน่อยนึงเนี่ยเอออ่ะนั่นก็ผ่านไปแล้วสำหรับ
เออ
บี จี นั่นเองก็ถือว่าแพ้ให้กับหนองบัวไป ศูนย์หนึ่ง
อืม
นะจ๊ะ